สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ วันนี้นะคะออยจะมาทำคลิปสอนขมิบค่ะออยจะมาสอนขมิบกระดูกอุ้งเชิงกรานหรือว่าขมิบช่องคลอดนะคะ เพราะว่าออยได้รับคอมเมนต์นะคะจากท่านผู้ชมนะคะบอกว่า อยากให้สอนวิธีการขมิบหน่อยได้ไหม เพราะว่าอาจจะมีความไม่มั่นใจว่าตัวเองทำไปนั้นคือมันขมิบถูกท่าหรือเปล่า เป็นท่าขมิบที่ถูกต้องหรือเปล่า ขมิบไปแล้วจะได้ผลหรือเปล่านะคะ โอเค วันนี้ออยก็เลยจะมาสอนท่าขมิบนะคะ มีด้วยกัน2ท่านะคะ เดี๋ยวออยจะอธิบายแล้วก็ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนนะ ก็เลยจะพูดเยอะหน่อยนะ <laughs> ถ้าก็คือมีหลายคอมเมนต์บอกว่าพูดเยอะเกินไป พูดเยอะเกินไป ออยก็เลยอยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสอนนะคะ เป็นวิธีการขั้นตอนการสอนแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะ มันก็เลยจะทำคลิป มันก็จะทำให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะพูดเยอะหน่อยนะจ๊ะ ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจก็ขอประทานโทษไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ คือพยายามจะสื่อสารแล้วก็พูดให้ทุกคนเข้าใจในทิศทางเดียวกันให้ได้มากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ท่าขมิบนะคะ ท่าที่หนึ่งที่ถูกต้องนะคะ คือออยจะอธิบายก่อนว่า ขมิบที่ถูกต้องนั้นคือยังไงนะคะ ออยจะพูดอยู่เสมอว่า การขมิบช่องคลอดนะคะ คือวิธีการทำเหมือนกลั้นฉี่นะคะ คือวิธีการเหมือนกลั้นฉี่นะคะ ให้จำความรู้สึกที่ว่า เราปวดฉี่แต่เราไม่สามารถฉี่ได้ เพราะว่าไม่มีห้องน้ำหรือขี้เกียจอะไรก็แล้วแต่ คือเรากลั้นฉี่แบบนั้น ให้เอาความรู้สึกแบบนั้นคือมาขมิบนะคะ แบบกลั้นฉี่ แล้วคราวนี้บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ ออยก็เลยมีเคล็ดลับอีกอันนึงเพื่อจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือว่าให้เราไปฉี่นะคะ ให้เราปวดฉี่แล้วคราวนี้ในช่วงที่เราฉี่ให้เรากลั้นฉี่ไว้ชั่วขณะ ให้เรากลั้นฉี่ไว้ชั่วขณะ แล้วให้จำความรู้สึกนั้นไว้ แล้วให้จำความรู้สึกนั้นไว้ว่าวิธีการขมิบมันคือแบบนั้นแหละ วิธีการขมิบคือการกลั้นฉี่นะคะ พอเราจำได้แล้วเราค่อยฉี่ต่อนะ นั่นแหละคือวิธีการออกกำลังกายกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ พอเราจำความรู้สึกนั้นได้แล้วอ่ะให้เรากลับไปขมิบนะคะว่าขมิบแบบนั้น ถ้าเกิดยังทำไม่ได้แล้วเราปวดฉี่เราก็ตอนที่เราฉี่ให้เรากลั้นฉี่ไว้แป๊บนึงก่อน ให้เรากลั้นฉี่ไว้แป๊บนึงก่อนแล้วค่อยฉี่ต่อนะคะ แล้วให้จำความรู้สึกนั้นไว้จริงๆนั่นแหละคือวิธีการออกกำลังกายกระดูกอุ้งเชิงกรานที่ถูกต้อง แต่ว่าไม่แนะนำว่าให้บริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานเวลาที่ฉี่นะคะเวลาที่ฉี่ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เราสามารถเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบท่านั่งและท่านอนเป็นท่าที่ทำให้เรา ขมิบง่ายนะคะแล้วแบบทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือการบริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะโดยวิธีการขมิบนะคะเราจะแบบ กลั้นฉี่ไว้นะคะนับ1 2 3 4 5แล้วค่อยปล่อยนะคะโอเคกลั้น1 2 3 4 5แล้วค่อยปล่อยนะคะวิธีการ ทำไมต้องกลั้น5วิใช่ไหมเพราะว่าการที่เราเกร็งกล้ามเนื้อนะคะการที่เราเกร็งกล้ามเนื้อชั่วขณะมันเหมือนแบบ เรางัดข้ออะ แล้วตอนที่แบบเรางัดข้อแล้วแบบกล้ามเนื้อตรงเนี้ย เรากำลังทำงานใช่ไหมมันก็เหมือนกันว่าช่วงที่เราเกร็ง5วิอ่ะกล้ามเนื้อของเรามันกำลังทำงานอยู่แล้วมันทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนะคะมันแข็งแรงขึ้นนะคะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงขมิบค้างไว้5ครั้งแล้วค่อยปล่อยนะคะค้างไว้5ครั้งแล้วค่อยปล่อย ถามว่ากี่ครั้งนะคะมันจะเห็นผลนะคะออยต้องบอกว่า100ครั้งค่ะ100ครั้งนะคะเราอาจจะไม่ได้ทำในเวลาเดียวกันทั้งหมดเราอาจจะไม่ได้ทำในเวลาเดียวกันทั้งหมดเราอาจจะแบ่งเป็นช่วง เช้าเที่ยงเย็นหรือว่าในรอบวันนะให้มันได้100ครั้งนะคะบริหาร100ครั้งนะคะหรือว่าเรานั่งทำงานนะเรานั่งหรือว่าเรานั่งทำงานใช่ไหมเรานั่งทำงานแล้วเราก็แบบขมิบไปคือมันไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไร เราจะบริหารในช่วงที่เราทำงานก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องทำ100ครั้งนะมันถึงจะเห็นผลทำ100ครั้งต่อวันมันถึงจะเห็นผลนะคะโอเคค่ะ ท่าที่2
พอนอนราบไปกับพื้นนะคะแล้วก็ให้เราทำเหมือนท่ากลั้นปัสสาวะนะคะเหมือนเดิมกลั้นปัสสาวะนะคะแล้วก็ เราจะขยับตรงที่ รูทวารหนักแล้วก็กระดูกอุ้งเชิงกรานของเราตรงนี้นะคะเราจะกลั้นเหมือนเราดึงเขาขึ้นมาหาตัว ดึงเขาขึ้นมาหาตัวนะคะแล้วความรู้สึกตรงนี้นะความรู้สึกกระดูกอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะขยับเข้ามาหาตัวอย่างนี้ เวลาที่เราขมิบ มันจะขยับเข้ามาอย่างนี้นะคะ เหมือนเรากลั้นฉี่ออยเน้นนะคะว่าความรู้สึกที่เราขมิบนั่นก็คือ การกลั้นฉี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ เริ่มค่ะ ค้างไว้5วิ แล้วค่อยปล่อยนะคะ ค้างไว้5วิ แล้วค่อยปล่อยค่ะ ค้างไว้5วิ แล้วค่อยปล่อยนะคะ แล้วอีกความรู้สึกหนึ่งตรงที่ แล้วอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ ช่วงที่เราขมิบใช่ไหม เราจะรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยเราจะขยับนะคะ เราจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราขยับนะคะ นั่นคือแบบ ท่าขมิบ ที่ถูกต้อง เหมือนแบบอะ ให้เข้าใจอีกง่ายๆอีกอันนึงขอโทษนะคะ ถ้ามันจะเป็น คำพูดที่มันไม่สุภาพ คือเหมือนเราอยาก อุจจาระ แต่เรายังหาส้วมไม่เจอ ให้เราแบบ กลั้นอุจจาระไว้ แบบกลั้นให้ได้นานที่สุด จนกว่าฉันจะหาห้องน้ำเจอ มันคือความรู้สึกนั้นเลยจริงๆนะคะ มันคือความรู้สึกนั้นน่ะ เห็นไหมอะ ขมิบ ปล่อย ขมิบ 1 2 3 4 5 ปล่อย 1 2 3 4 5 ปล่อย 1 2 3 4 5 ปล่อย ถ้าใคร5วิไม่ไหวนะคะ ถ้าใคร5วิไม่ไปถ้าใคร5วิไม่ไหวนะ สามารถทำได้3วินะ ก็คือแบบขมิบ 1 2 3 ปล่อย ขมิบ 1 2 3 ปล่อย ขมิบ 1 2 3 ปล่อย เนี่ยช่วงตอนที่ออยขมิบนะคะ ออยจะรู้สึกว่าแบบ ตรงเนี้ยนะ มันดันเข้าไปข้างใน มันดันเข้าไปข้างในช่องคลอดของเรานะคะ มันดันเข้าไปช่องคลอดของเรานะคะ คือ เนี่ย เราจะรู้สึกว่า 1 2 3 ฮึบ เหมือนเรา กลั้นอุจจาระ หรือกลั้นฉี่นะคะ เนี่ย ทุกคนมันทำง่ายมาก
ออยอยากจะบอกว่ามันทำง่ายมากนะคะ นี่คือ <laughs> พยายามอธิบายให้เห็นภาพมากที่สุดแล้วนะคะ นี่เป็นวิธีการที่สอนขมิบแล้วก็ทำไปพร้อมกันนะคะ มี2ท่า มี2ท่าลองไปทำกันดูนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ ก็ลองไปทำดูแล้วก็สามารถ replay สามารถดูคลิปได้หลายๆรอบแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่า ทำแล้วยังไม่ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวออยจะมาตอบคำถามนะคะ แล้วก็จะมาสอนว่าทำยังไงถึงจะขมิบได้ คือออยจะสอน ให้ทุกคนสามารถขมิบได้เหมือนออยนะคะ เพราะว่าเรา จะทำท่าบริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานหรือว่าช่องคลอดไปด้วยกันนะคะเพื่อจะทำให้ช่องคลอดของเรากระชับนะคะแล้วไม่มีปัญหาเรื่องช่องคลอดหย่อนยานนะคะโอเคค่ะฝากกดไลค์กดติดตามข้างล่างด้วยนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ